มวยหย่งชุนนั้นเน้นความสมดุลของร่างกายที่สุด ร่างกายต้องอยู่ศูนย์กลางของการยืน การเดินทุกย่างก้าวต้องอยู่ในความสมดุลตั้งแต่หัวจรดเท้า ทุกอย่างต้องอยู่ในศูนย์กลาง การเข้าหาศัตรูก็ใช้หลักการศูนย์กลางเช่นกัน จากศูนย์กลางของเราเข้าหาศูนย์กลางของศัตรู มือของเราจะวางไว้ในแนวศูนย์กลางตลอด ในขณะที่ฝ่าเท้าต้องนิ่งและหนักหน่วง การใช้แรงต้องเท่ากับศูนย์ แม้ว่าการจะวางมือไว้ศูนย์กลางจะทำให้แรงเบาลง แต่วิธีนี้จะทำให้คู่ต่อสู้เข้ามาได้ยาก แต่จะใช้เส้นศูนย์กลางของเรารับแรงของคู่ต่อสู้ไว้หมด พอคู่ต่อสู้เข้ามา แรงจะจมพื้นและเราจะใช้การพังแรง นับว่ามวยหย่งชุนเป็นศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวที่ใช้ทางสายกลางเป็นปรัชญาของการต่อสู้ ดังนั้นการเรียนรู้มวยหย่งชุนจึงเหมือนการเรียนรู้ปรัชญาจีนไปในตัว เมื่อคู่ต่อสู้จู่โจมเข้ามา ผู้ต่อสู้ต้องใช้หลักปรัชญาจีนเข้ามาผสมผสานกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย เช่นเช่นปรัชญาของยิปมันที่กล่าวไว้ว่า จงทักทายทุกสิ่งที่เข้ามา คุ้มครองสิ่งที่กำลังจากไป และเร่งรีบเมื่อสิ่งนั้นกำลังจากหายไป
ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะฮะการฝึกวิงชุน
ค่ะ
เริ่มจากการเปิดม้ายืนม้านะครับนะฮะโดยการยืนตรงนะครับ
ครับผม ยืนตรงนะฮะ
ยืนตรงครับหายใจเข้าพร้อมกับกำหมัดลากข้างลำตัวมาที่บริเวณราวนมหรืออกนะครับ
ตรง
ย่อตัวลงตรงๆนะครับตรงๆเปิดปลายเท้าออกนะครับแล้วก็ปิดส้นเท้าออกไปนะแค่นี้นะฮะได้ยืนตรงนี้นะครับตรงนี้โอเคนะฮะ
อ๋อนี่คือพื้น
นะ
แบบนี้
ฐานการยืนเลยใช่ไหม
ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปลาปลาปลายืนใหม่ครับ
จากยืนเนี่ยหายใจเข้า
หายใจเข้า ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ต้องธรรมดา
โอเคครับอ๋อเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ผมทำเนี่ยอาจจะเกร็งไปเพราะจริงๆแล้ว
เกรง
มวยหยงชุนเนี่ยจริงๆไม่เกร็งเลยอาศัยความ
ไม่เกรง
อยู่ที่ความผ่อน
แบบว่า
ผ่อนผ่อนคลายครับ
คลาย
relax relax มากที่สุดครับอ่าแล้วก็ทำตัวลงเปิดปลายเท้าเท้าครับผมตรงนี้นะฮะเนี่ยมานี่ชื่ออะไรไหมครับชื่อยี่จีคิมหยางหมา
โอเค ยี่จี
ยี่จีขิมเหยียงหมา
เหยียงหมา
แปลว่ามาเลขสองหนีบแพะนะครับ
ไม่รู้ มาเลขสอง
ม้าเลขสองหนีบแพะ
ครับผมก็สมมติเรายืนอย่างนี้นะฮะ
หนีบ
ครับผม
นะนี่คือขี่ม้านะเบ้เบ้หรือแบ้เป็นม้านะฮะแต่นี่คือแพะ
อ๋อแพะ
แพะตัวเล็กๆก็หนีบไว้
อ๋อแพะจะตัวเล็กกว่า
หนีบแพะไว้
ใช่หนีบแพะไว้ไม่ให้แพะไปไหนนะครับอย่างนี้แล้วก็นี่คือนี่คือการยืนเปิดม้าที่ถูกต้องนะครับพอเปิดม้าเสร็จแล้วนะครับการยืนก็คือไปจ้องนะไปจ้องคือการเอามือซ้ายนะครับมาที่รวมรวมที่ศูนย์แล้วก็ยื่นออกไปตั้ง
อ่านี่คือท่าพื้นฐาน
นะไปช่อง ถ้าเตรียมพร้อมนะครับถ้าเตรียมพร้อม ขึ้นอันนี้วางไว้ตรงกลางตัว อันนี้เบี้ยวไปหน่อยไม่ต้องส่งมาขนาดนี้
อ่า
นี่นะฮะ นี่คือท่าเตรียมพร้อมนะครับดูอย่าง
ถ้าเตรียมพร้อม
ดูอย่างพี่บัมครับพี่บัมนี่ลูกศิษย์อาจารย์นะฮะอันนี้เรียนนานแล้วนะครับท่านี้นะครับเรียกว่าไปช่อง
อ่าพี่บัม ค่ะ ไปจ้อง
ไปจ้องเขาเรียกว่าแผงสั้นจ้อง คือม้าหน้าตรง
มาหน้าตรง
ม้าหน้าตรงแผงสั้นจ้องคือการเตรียมพร้อมท่าตรงนะครับไหลไม่ต้องมาไหลผ่อนคลายผ่อนคลายอ่าผ่อนคลาย
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
นะครับต่อไปนะฮะจากที่ยืนม้านะครับแล้วก็จ้องแล้วนะครับกำหมัด กำหมัดนะครับกำหมัดไว้ในตำแหน่งศูนย์กลางร่างกายเราเองนะครับ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางเป็นตัวเป็นตัวหลักนะครับในการงอหมัดเข้ามาหมัดจะได้เป็นลักษณะของการอย่างนี้ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ตั้งนี้อ่าใช่ถูกต้องนะฮะนี้มาศอกไว้กลางศอกถึงไว้
โอเค
ไม่ต้องบิดตัวเรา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 ชอบบิดตัวนะครับบิดตัวแค่นี้พอนะดูพี่บัมนะครับพี่บัม
หนีบศอก อืมอย่างนี้
เราไม่ต้องบิดตัวมากตรงๆแล้วหมัดที่ออกไปนะครับโดยใช้ศอกดันหมัดออกไป ดึงกลับแล้วศอกดันหมัดออกไป นะครับนั่น สมมุติว่าตรงนี้เป็นหัวใจเรา กัดหัวใจเขานะครับหมัดออกจากใจคือจากใจ สู่ใจ
อื
แล้วกลับสู่ใจนะครับใช้ข้อศอกดันอย่าอย่าอย่าเพิ่งกระแทกแล้วไม่ไม่ต้องบิด
ม
ยังไม่ต้องบิด ตัวล็อกไว้ตัวล็อกไว้ พี่ปั๊มชกให้ดูนะครับ นะฮะนะครับตัวล็อกไว้แล้วก็แขนผ่อนคลาย
ว้าว
ผ่อนคลายธรรมดาธรรมดาธรรมดาใช่ครับแล้วก็จุดกระทบจุดเดียวกันมีจุดกระทบตรงนี้นะฮะ ครับ อ่าจุดเดียวชกชกจุดเดียวนะครับ อ่าน้องกันครับน้องกันชกสวยนะแต่ว่าอย่างนี้มันมันมันเป็นการถูกที่ใครครับ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าชกให้มันตรงเลยครับ
<laughs> อ๋อตรง
ตรงเลยครับตรงเลยอ่าตรงเลยใช่มาจากอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นมาชึ่ง กลับที่เดิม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 ครับ
อ๋อกลับที่เดิม
อ่าอย่างนั้นแล้วก็จุดกระทบคือตรงนี้ครับช่วงหน้าหมัดตรงนี้ แนวเรียบเลยนะครับไม่ใช่เอามาเงกไปเขกไปเขกก็นะครับ
อ๋อ ตรงนี้
ครับโดยโดยพื้นฐานแล้วควรจะเป็นลักษณะอย่างนี้เข้าไปหมัดที่เข้าไปเนี่ยคืออย่างนี้ ไม่ใช่ไปอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นะเมื่อไหร่นะข้อมือ
ค่ะ
เรามีปัญหา นะครับจะหักได้หรือจะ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 เจ็บปวดได้
ได้
นี่คือพื้นฐานในการยืนและการชกของหวิงชุนในเบื้องแรก
ค่ะ
ครับพื้นฐานอีกตัวหนึ่งนะครับนี่แค่บอกว่าตอนแรกที่การถามว่ามีแต่มือใช่ไหม
อ่า
มีขาด้วย
มีขาด้วย
นะฮะเป็นการยืนขาเดียวไปหันไปหันขานะครับอ่ะนะฮะอย่างบัมนะครับขึ้นมาพร้อมกับอาจารย์ตั้งขึ้นมาก่อน นะเท้านะครับเท้าขวาเปิด เท้าซ้ายชิดเข้ามา ยกขึ้น ยกขึ้น ให้ฝ่าเท้าหันออกไปข้างหน้านะครับ น้ำหนักตัวอยู่ขาหลังตัวตรงๆลูก ตรงๆนะดูอย่างพี่บัมนะครับตัวตรง นะครับ นี่คือการยิงม้าขาเดียว
ยืนมายืนม้าขาเดียว
ครับหรือว่ายิงป๋องเกือก ป๋องเกือกนี่คือป๋องเกือกก็คือขาหรือเท้า
ป๋อง ป๋องเกือก
นะป๋องเกือก
ป๋องเกือก
ป๋องเกือกนะครับหรือหยั่นเกือกได้หยั่นเกือกคือการเตะ เตะไปนะครับ ไป ยืนไว้แล้วก็เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้างเป็นข้างขวา ยกขึ้นมานะครับ นะ นะท่านี้นะครับ ทำให้ร่างกายสมดุลในการวางขาไว้ที่กลางลำกลางลำตัวเลยนะครับหลังไม่แอนหลังไม่ตรงไอ้หลังหลังไม่แอนไม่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 เอ็นนะครับ
อืม
อ่าประมาณนี้ ขันนะ แล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง เหยียดขึ้นเหยียดลงนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ สักสิบครั้ง
โหใช้กำลังขามากเลยอะ
อย่าคิดว่าขาจะโตนะขาไม่โตขามันจะแน่นเรียว <laughs> ไหวไหม ไหวไหมนะอันนี้คือท่าพื้นฐานเบสิกทั่วๆไปนะของของวิงชุนตอนแรกในเบื้องแรกที่ที่ที่จะเรียนนะครับ
ค่ะ
คู่ต่อสู้จะเข้ารับการจู่โจมของศัตรูและรีบสกัดมือของอีกฝ่ายไว้จนศัตรูนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้
เอออาจารย์ครับ
ครับ
เออแล้วอย่างเรื่องของการเตะนะครับอ่ามวยหยงชุนเนี่ยมีการเทคนิคการเตะเป็นยังไงบ้างอะครับ
เทคนิคการเตะเราจะไม่เตะเกินเอว
อ๋อ
ถ้า
อืม
ครับ
ไม่จำเป็นไม่ขึ้นหัวนะครับก็คือเตะท่าเมื่อกี้เราก็ใช้เตะได้เนี่ย
ครับผม
อืม
เขาเรียกว่าท่าหยันเกือบ
ยันเกือก
เกือบหยันเกือบนะหยันเกือบนะครับก็คือท่าเตะธรรมดาเตะออกไป
ยันเกือก
อ๋อ
เตะออกไปโดยการใช้ตัวส่ง
ลักษณะเตะใช้ส้นใช่ไหมใช้ส้นเข้ากระแทก
ใช้ส้นเท้าแค่ฝ่าเท้าเนี่ยฮะแนบไปเลย
อ๋อ
อะไรก็ได้ให้มันโดน ประมาณนั้นแล้วก็ใช้การตัวการดีดของตัว
อืม
สวมหนักไป
อืม
อืม
นะครับ
ก็ส่วนใหญ่คืออย่างที่บอกกับมวยหยงชุนจะเน้นเรื่องของการป้องกันตัวก็อย่างอย่างที่บอกมันเป็นศิลปะการป้องกันตัวนะเพียงแต่ว่าป้องกันแล้วค่อยโจมตีกลับไป
ครับ คือจะป้องกันพร้อมกับโจมตีด้วยก็ได้
อืม
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูหน่อยไหมครับว่าเกิดเขาคู่ต่อสู้เนี่ยเตะมาเนี่ยเราจะใช้เทคนิคอย่างนี้
อืม
ยังไง
อ๋อได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้พี่ปั๊มช่วยแล้วกันนะฮะถ้าตรงนี้เดี๋ยวพี่ปั๊มตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้นะฮะก็ส่วนมากเนี่ยเขาจะเตะแบบ
ได้ครับผม
round kick ก็คือการเตะเราเตะเตะเลยมาเตะมาครับเตะ
ราวคิก
round kick ก็คือเตะเข้าช่วงนี้
อ๋อเตะเข้าลำตัวนะ
ค่ะ
ใช่ตอนนี้เราจะใช้ท่าเมื่อกี้นะครับในการรับเขาเตะขวามาเราจะใช้เท้าขวารับนะครับโดยการเขาเตะขึ้นมาครับเตะขึ้นมาปุ๊บเรารับ
ครับผม ครับผม
นะฮะ
อ๋อดึงวางลงไปเลยเนาะ
อืม
เราไม่ได้ดึงวางลงแค่แรงเข้ามาถูกตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราแค่วางขาลงเนี่ยนะครับ
วางขาเขา
ครับ
เขาเขาก็ลงแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเรานำแรงออกไปหน่อยเนี่ยเขาก็จะหมุน
อืม อืม
นะถ้าเกิดนำแรงครับเตะมาเตะมา ก็นำแรงไปเขาหมุน
อื
เราก็อยู่ใน
อืม
มเขาหันหลังให้เราเลย
สภาวะ ใช่แล้วเราก็ได้เปรียบแล้วเราจะเอาอะไรก็ได้
เราได้เปรียบแล้ว ครับผม
แต่ตอนนี้ต้องทำเลยนะฮะไม่ใช่มาคาไว้อย่างนี้
ครับผม
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งนะฮะขายอันหนึ่งคือว่าเวลาเขาเตะมาเหมือนกันเราใช้วางเกือบ
ครับ
วางเกือบ
วางเกลือ
วางเกือบคือคล้ายๆ side kick นะครับในการทำเขาเตะมาครับ
อ่า อ๋อ
อ๋อยันออกไปคล้ายๆยันออกไป
ยันออกไป จริงยันออกไปให้มัน หัวทิ่มเลย
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วการจะทำได้แม่นแบบนี้มันก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อมด้วยนะ
อืม ใช
ไม่ใช่ว่าทำสิบที่แล้วมาทำไม่ใช่บางทีมันก็ต้อง
่
ไม่ใช่
ฝึกซ้อมบ่อย
และอย่างเราคือเราไม่ต้องมองขาเขาก็ได้ครับเรามองร่างกายเขา
ๆครับ
เขาเตะมาเมื่อจามปิดตรงนี้นะครับเขาเตะมาครับ เนาะ
อืม
มันก็กันได้แล้วฮะเขาอยู่นิดเดียวเขาเขาก็เสียเราก็เข้า
อืม อืม
เราไม่ต้องมองคือไม่ใช่แบบไปมองขาเขาอย่างเดียวมองมองมองแล้วเตะมาแล้วก็บางทีเตะมาก็
อืม อืม
ขึ้นเขินก็เร็ว
ใช่ไปพะวงมากเกินไป
ก็โดนได้เพราะฉะนั้นเราดูโดยรวมดูกัน
โดยรวมครับ
อืม
อันนี้อย่าลืมว่านี่คือการฝึกนะปลาเพราะว่าฝึกการเตะก็คือรู้เรารู้ว่าเขาเตะด้านขวา
ครับผม ครับผม
เขาเตะด้านขวามา เรารับ นะฮะเตะด้านขวามา เรารับ
ครับผม
นะถ้าเกิดว่าเขาไปเตะข้างขวามาแล้วเราเรารับข้างนี้เตะข้างซ้ายมา ก็โดนเลยฮะ
อ่า
อันนี้คือการ ฝึกซ้อมนะฮะ
เราก็ต้องไวให้ทัน
เพราะฉะนั้นสถานการณ์จริงเนี่ยกับความซ้อมมันต่างกัน
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าไอ้อะไอ้อะอะไรมาก็ใช้ขานี้รับอย่างเดียว
อืมมันต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย
ไม่ได้
เขามาขวามาซ้าย เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมบ่อยๆ เข้าคู่บ่อยๆเนี่ยมันจะอ่านทางออก
ครับ
อื
อ่าน
อืม
ม
หรือว่า
อย่างนี้นี่เอง
เราอาจจะปิดกั้นไม่ให้เขาเลยก็ได้สมมติว่าเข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 าจะเตะขาขวา
ครับ
แต่เราสนใจไม่ต้องสนใจขาขวาเราสนใจแค่ขาที่เขายืนอยู่ก็ดูว่าเขาเตะมาขาขวา
ครับผม
โอ้โ
นะฮะ
อ๋อ
ห
เราก็เล่นไปเลย
อืม
กับที่ขาที่เขายืนอยู่
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งว่าสมมติเขาเตะขาเขาจะเตะสลับเตะมาที่เตะขาขาซ้าย
ซ้าย
แล้วเขายืนเหมือนกัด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 กันนี่ใช่ไหมฮะแต่ขวาเตะแต่เขาสลับสลับขาเตะสลับขาเตะ
ครับผม
เตะมาปุ๊บนะ เราก็
เราสนใจขายืนอย่างเดียว
ไม่ต้องสนใจเลยเลย
ดูองค์ประกอบรวมดู
เรายกขึ้นมาตรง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 ส่วนของเส้น
ตรงๆ
อ๋อ
อืม
center นะฮะ center เนี่ยอย่างเดียวเขาตกเตะมาครับ ไม่รู้อะไรเข้ามา
อืม
ขึ้นแค่นี้
โอ้
แกนกลางเนาะที่บอกว่า
ใช่ใช่
ใจ
ตรง
คืออย่าง
กลาง
กลาง
น้อยเราฝึกแกนกลางอย่างเงี้ยคู่คู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็ เตะมาเนี่ยเขาก็ต้องอาศัยฐานยืนเหมือนกัน
อ่า
แกนกลางเหมือนกัน
ใช
ใช่
อ๋อ
่
นะครับ
แต่การต่อสู้ด้วยมวยหย่งชุนนั้นไม่ได้เป็นศิลปะป้องกันตัวด้วยมือเปล่าๆอย่างทั่วไป หากว่าบางกระบวนท่าจำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธเช่นกัน นอกจากลองโพแล้ว อาวุธที่นิยมใช้คือมีด แต่ผู้ต่อสู้จำเป็นต้องศึกษากระบวนท่าให้ดีเสียก่อน เพราะการใช้อาวุธนั้นต้องอาศัยความชำนาญและความระมัดระวังอย่างสูง เมื่อศึกษาท่าพื้นฐานได้อย่างชำนาญแล้ว ผู้ต่อสู้สามารถนำมาต่อยอดผสมผสานจนเป็นกระบวนท่าที่ซับซ้อนและยากกว่า หรือนำมาประยุกต์หรือคิดค้นท่าใหม่จนเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของตนเองได้
อาจารย์คะแล้วอย่างมวยหยงชุนเนี่ยนอกจากที่จะมีการป้องกันตัวด้วยมือเปล่าหรือเท้าหรือขาอะไรเงี้ยค่ะมีการใช้อาวุธอะไรไหมคะ
อืม เอามีฮะของเราจะมีอยู่สองชนิด
อืม
ก็คือมีดคู่ตัดแปดกระบวนมีดคู่ตัดแปดกระบวนคือปาดจามเถา กับกระบองหลกติ้มพุนกวัง กับอีกกระบองหนึ่งชุดหนึ่งคือระบอกกระบองมังกรพยัคฆ์เหิน
อืม
อืม
อืมโหยชื่อสุดยอดมาก
นะครับเฟยหลงฟูกวัง เฟยหลงฟูกวังเราจะใช้ตัวนี้มากกว่าในการที่จะใช้กระบองนะครับ
อืม
ค่ะ
นะฮะ
โอ้วันนี้สำหรับเราสองคนเนี่ยก็เป็น
ก็พื้นฐานก็พอแล้วเนาะ
เริ่มต้นพื้นฐานก็อาจจะเป็นอันตรายเกินไปก็ฝึกด้วยมือเปล่าไปก่อนนะ
วันนี้ อ่าใช่ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเสริมให้เรื่องของการ เข้ารับและทำ
ค่ะ
เขาเรียกว่าผะตา
โอ้ ผะตา
ผะตา
ผะตาผะคือตีตาคือชก
ผะตา
อ่ะ
อืม
อืม
อ่ะดีเลยงั้นก่อนที่เราจะไปเข้าเอ่อเรื่องนั้นนะ
ครับ
ผมกับน้องกันเดี๋ยวขอฝึกท่า basic กันเพิ่มอีกนิดนึงจะได้พร้อมนะครับ
อ่าได้ได้ ได้ครับ
อ่ะน้องกันเดี๋ยวลองลองมาทำอ่ะมาเลย
เอาเอาอีกรอบหนึ่งแหม ชอบใช่ไหม
อ่ะมา
เอาตั้งแต่แรกเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ครับ